คราวนี้ท่านต้องตกลงกันก่อนนะ เกรดที่คาดหวังมันเป็นแค่ไหน องค์กรกำหนดไม่เหมือนกันเลยนะครับ เกรดของท่านเป็นแบบไหน ถ้าเทียบกับตารางนี้ การตัดเกรดผลงานของท่านเป็นแบบไหน ของท่านเป็นแบบไหน โดยทั่วๆไปจะเป็นแบบนี้ A B C D E ของท่านเป็นคะแนนไหม แต่คะแนนจะบอกเกรดไหม บอกเป็นตัว A ของท่านเป็นแบบไหนเนี่ย A B C D มี E ไหม ไม่มีเนาะอ่ะ สมมติ เป็นแบบนี้ไหม ของท่านเป็น
บวกกับลบค่ะ
อ๋อมี
A B C D แล้วก็อย่างเช่นB บวก B ลบ
อ๋อ
C บวก
โอเค โอเค แปลว่าซับซ้อนยิ่งนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่จะตัดเกรด คือข้อดีของการตัดเกรดที่แบ่งซอยเกรดออกเป็นหลายๆเกรดเนี่ย แปลว่าช่วงคะแนนมันก็จะถี่ขึ้น โอกาสที่จะไม่ห่างกันมาก นะครับ มันก็จะมีมากขึ้น โอเคไหมครับ B ลบ B กับ B บวกต่างกันไม่กี่คะแนน แต่ความรู้สึกต่างกันเยอะ โอเคไหม แต่ความรู้สึกต่างกันเยอะ อันนั้นก็เป็นวิธีการบริหารจัดการเนาะอ่ะ สมมติว่าเกรดจะเป็นแบบใดก็ตามแต่ ท้ายที่สุดท่านต้องบอกว่าแล้วที่คาดหวังคือเท่าไหร่ เกรดแค่ไหนที่องค์กรคาดหวังอ่ะสมมติของท่านเทียบเคียงตัวนี้เนาะ สมมติเฉยๆนะ สมมติเฉยๆของท่านเทียบเคียงตัวนี้ งั้นเกรด B คือที่คาดหวัง มันมี B ลบ B บวก C ลบ C บวก มันมี A ลบ A บวกไง เกรดนี่คือเกรดที่คาดหวัง อ่ะ สมมตินะครับเป็นแบบนี้นะ สมมตินะ อ่ะอย่างองค์กรที่ผมเคยทำงานเนี่ย นะครับ หรือจุฬาก็แล้วกัน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย ตัดเกรด A B C D E ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ เกรด C คือที่คาดหวัง โอเคไหมครับ เกรด C คือที่คาดหวัง งั้นแปลว่า มันจะมีฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ที่ต่ำกว่าที่คาดหวัง โอเคไหมครับ กับอีกฝั่งหนึ่ง คือฝั่งทางนี้ ฝั่งทางฝั่งนี้ ซ้ายมือนี้ ที่ดีกว่าที่คาดหวัง โอเคไหมครับ Improvement Plan หรือ Performance Improvement ต่อไปเรียกย่อๆว่า PIP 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 เนี่ยจะทำฝั่งสีแดงเนี่ยเป็นหลักเลย นะครับ ดังนั้นพอพนักงานคนไหนที่ผลงานปีนี้เป้งออกมาปุ๊บตกแถบสีแดงเนี่ย นะครับเป็นต้นมาเนี่ย แล้วแต่ระบบการตัดเกรดนะครับแล้วแต่ระบบการตัดเกรดของท่านเป็นแบบไหนยกตัวอย่างสมมติเราเทียบเคียงได้กับการตัดเกรดแบบนี้สมมติเฉยๆนะครับดังนั้นใครได้ C บวกลงมา ทำ PIP หมดเลย โอเคไหมครับหรือตามตัวอย่างนี้ ใครที่ได้ C ลงมา ทำ PIP หมดเลย นะครับองค์กรเขาก็จะออกระเบียบกำหนดระเบียบกติกาไว้ประมาณนี้ โอเคนะครับ